ก้าวไกลจี้กู้เรือหลวงสุโขทัยทั้งลำไม่ใช่ให้แค่สหรัฐมาช่วยปลดอาวุธชอช้างยอยักษ์พอพานลอลิงสะท้อนดีไล่ทำลายเรือหลวงสุโขทัยซัดล่มมาปีกว่าแต่กองทัพเรือยังไม่ชัดจะกู้ทั้งลำหรือไม่หลังเปิดทางให้สหรัฐช่วยแค่ปลดอาวุธที่ต้องกู้เรือประชาชนจึงจะได้เห็นความจริง วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลนายชยพลซ่อนดีสสกรุงเทพเขตแปดพรรคก้าวไกลแถลง Policy Watch หัวข้อนิราศเรือหลวงสุโขทัยจากเรือรบสู่ปะการังเทียม โดยนายชยพลได้ไล่ไทม์ไลน์ของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับกำลังพลอีก หนึ่งร้อยหก นายซึ่งขณะนั้นกองทัพเรือได้เดินเรือออกจากฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าไปร่วมงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาเกรียเกรียงเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื่องในวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันคล้ายวันประสูติขององค์พระบิดาของกองทัพเรือไทยจนเกิดเหตุการณ์เรือล่มโดยพบว่า ห้ายังมีปัญหาการซ่อมบำรุงของเรือหลวงสุโขทัยเช่นเรื่องการซ่อมบำรุงแผ่นเหล็กที่ถูกกร่อนจนบางต่ำกว่ามาตรฐานซึ่งซ่อมไปเพียง ห้า จุดจาก สิบสาม จุดที่มีปัญหาแล้วไปซ่อมอีก สิบ จุดที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรและมีคิวรอการซ่อมอยู่ถึง สิบเก้า รายการ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพเรือได้เริ่มเปิดให้บริษัทได้ยื่นซองประมูลโครงการกู้เรือหลวงสุโขทัยเป็นครั้งแรกผ่านไปเป็นเวลา สอง เดือนหลังจากวันที่เรือล่ม และคาดว่าจะเริ่มกู้เรือกันได้ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างช้าหลังจากผ่านไปกว่า เจ็ด เดือนในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการการทหารได้ตั้งข้อสังเกตว่ามีการล็อกสเปค ในการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ทำให้สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องออกมาขอสอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพเรือก็เริ่มต้นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ทั้งหมดโดยให้เหตุผลว่าเอกสารไม่ครบขัดกับที่กองทัพกล่าวไว้แต่แรกว่าพร้อมเริ่มกู้เรือตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชยพลกล่าวต่อว่าวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตนได้เปิดเอกสาร จากจัสแมกไตสองฉบับซึ่งมีเนื้อหาคือการทวงถามรายงานข้อเท็จจริงในกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางและการเตือนอนว่าตามสัญญาการใช้ยุทโธปกรณ์จากสหรัฐอเมริกาก่อนจะให้บุคคลที่สามมายุ่งกับยุทโธปกรณ์ของสหรัฐได้ต้องได้รับคำยินยอมจากรัฐบาลของสหรัฐก่อนและจัสแมกก็ได้สั่งงอหนังสือมาแจ้งกองทัพเรือไทย ให้ทำตามข้อตกลงการใช้อาวุธโดยส่งหนังสือมาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งให้ส่งรายงานโดยระบุข้อมูลคือวันที่เกิดเหตุข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกการแก้ไขข้อผิดพลาดโดยกองทัพเรือและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ทางสหรัฐรอคำตอบจากกองทัพเรือไทยมาเกือบปีซึ่งหมายความว่าตลอดหนึ่งปีกองทัพเรือติดถ่วงเรื่องการกู้เรือและล่าช้าในเรื่องการสรุปข้อเท็จจริงที่ควรต้องชี้แจงให้ประชาชนและประเทศคู่ค้าด้วยขณะที่ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาพบทรได้ให้สัมภาษณ์ถึงความร่วมมือกับกองทัพเรือสหรัฐว่าจะร่วมมือกันลงไปสำรวจซากเรือหลวงสุโขทัยลงไปถ่ายรูปสำรวจเก็บหลักฐานนอพร้อมตามหาผู้สูญหายอีกห้านายและปลดอาวุธเรือแต่พอพูดถึงเรื่องการกู้เรือกลับไม่มีระบุว่ากองทัพเรือสหรัฐจะร่วมการกู้เรือครั้งนี้หรือจะยังคงมีการกู้เรืออยู่ หรือไม่ ทั้งที่กองทัพเรือได้เข้ามาชี้แจงในสภาหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าในกมธ.การทหารและกมธ.งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พูดถึงความตั้งใจจริงที่จะกู้เรือโดยระบุความจำเป็นของการกู้เรือไว้สามข้อคือ หนึ่ง เพราะซากเรือขวางอทางเดินเรือ สอง เพื่อตามหาผู้สูญหายอีกห้านายและ สาม เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการสรุปข้อเท็จจริงจึงจำเป็นต้องกู้อย่างเร่งด่วนเพื่อหาความจริงให้ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบและเพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสาเหตุการล่มของเรือหลวงสุโขทัยจึงจะสามารถเปิดรายงานข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กับประชาชนได้ นายชยพลกล่าวต่อว่าตนจึงต้องการย้ำว่าการกู้เรือเท่านั้น ถึงจะเห็นความจริงต้องกู้เรือเท่านั้น ถึงจะเปิดเผยรายงานได้เข้าใจได้ว่ากองทัพเรือไทยไม่สามารถกู้เรือได้เองแต่ไม่เข้าใจตรงที่เมื่อมิตรประเทศอย่างสหรัฐได้มาถึงที่แล้วเหตุใดไม่ให้สหรัฐช่วยอย่างสุดทางทำไมถึงจบแค่การปลดอาวุธ หรือเพราะว่าสัญญาการใช้ยุทโธปกรณ์ของสหรัฐจะครอบคลุมเฉพาะเมื่อตัวเรือ ยังดำรงสภาพการเป็นยุทโธปกรณ์ หากมีการปลดอาวุธแล้วก็จะสิ้นสถานการณ์เป็นยุทโธปกรณ์ทันทีซึ่งแปลว่าจะกู้หรือไม่กู้จะรู้หรือไม่รู้ความจริงก็ไม่มีใครมาบังคับได้อีกแล้วจะสแมกจะไม่ได้ดูแลเรือหลวงสุโขทัยอีกต่อไปชะตากรรมของเรือหลวงสุโขทัยจะอยู่ในมือของกองทัพเรือไทยเท่านั้น นายชยพลยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าตอนนี้ท่าทีของกองทัพเรือเองไม่มีความชัดเจนเลยว่าจะยังกู้เรืออยู่หรือไม่ขัดกับคำพูดตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอให้กองทัพเรือออกมายืนยันให้ชัดว่าสรุปแล้วเราจะได้รู้ความจริงเมื่อใดกันแน่